เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับเกม Axie Infinity นะครับ วันนี้อยู่กับ BLUECHANEL นะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนถามนะครับว่า เอ๊ะ ทำไมถึงใช้เป็น Mech นะครับ หัว Ako เนาะก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงนะครับ ราคาตัวแล้วก็ skill นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูเกมที่เอาไปเล่นนะครับ ว่าเจอกับตัวที่เร็วกว่านะครับ แล้วมันดีกว่ายังไงเนาะ มันสามารถแก้เกมนะครับทำให้จะ เราเนี่ยเสียเปรียบนะครับพลิกกลับมาชนะได้นะครับผม นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันกันเนาะราคานะครับราคาเนี่ยรู้สึกว่าช่วงเนี้ย Ethereum นะครับมันราคาก็ยังไม่ถึงกับขึ้นเหมือนเมื่อก่อนเนาะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้เมื่อก่อนรู้สึกว่ามันหลายหมื่นเหมือนกันนะเดี๋ยวแล้วก็ตอนที่ผมในทุนผมซื้อไม่แน่ใจว่ามันประมาณ ห้าพัน หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ก็เรียกว่า ศูนย์จุดศูนย์สาม เนาะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ก็อยู่ประมาณ อ่า สามพัน กว่าบาท สามพัน ปลายๆ สี่พัน ต้นๆนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วแต่แล้วแต่ตัวเนาะนะครับอันนี้ก็ ถ้าเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส ใช่ไหมก็ประมาณนะครับประมาณเท่าไหร่ สี่พันสี่ร้อย เนาะนะครับผมก็ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเวลาเลือก skill เนาะก็ เอ่อ นี่เลยนะครับเวลา search ก็ Arco นะครับฮีโร่นะแคกนัทโทนะครับผม แล้วก็ speed นะครับ speed สี่สิบเก้านะครับอ่ะ speed สี่สิบเก้าเมื่อกี้มือน่าจะไปโดนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาตัวอย่างสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ ตานะตากับหูนะถ้าเกิดว่า speed สี่สิบเก้าเนี่ยจะเป็นสุดของ Mech แล้วนะครับก็จะส่วนใหญ่จะเป็นตาหรือหูเนาะพวกของปลาหรือว่าของนกนะครับอ่ะก็เลือกเอาที่ชอบนะครับเพื่อนๆนะครับการ์ดฮีโร่นะดีมากนะครับใบนี้มี damage ห้าสิบห้าด้วยแล้วก็สามารถจั่วการ์ดนะครับเมื่อไปตีปลาหรือว่านกนะก็คือก็คือแค่ไปตีนะครับก็ได้จั่วการ์ดนะเหมือนกับเวลาเราเล่นฟักทองแล้วเกาะไม่แตกนะครับแต่อันนี้มันเป็นการ์ดศูนย์นะแล้วก็มี damage ด้วยนะครับ Nutcrack นะครับ Nutcrack ตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเมื่อ ใช้คู่กับ Nutcracker อีกใบนะครับก็ Nutcrack Nut Throw นะเนี่ยหัวกับปากกับหางนะครับอันนี้ก็ทำ damage ได้ค่อนข้างแรงเนาะหรือว่าปากกับปากก็ได้หางกับหางก็ได้นะครับก็ ทำให้เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับผม อีกใบหนึ่ง Acobatic นะครับก็เมื่อตีนะครับเนี่ย buff speed นะครับเออ buff speed สอง turn นะเมื่อ combo กับการ์ดนะครับ ก็คือต้องมีการ์ดอื่นด้วยนะเวลาใช้นะครับใช้ใบเดียวไม่ขึ้นนะต้องใช้กับการ์ดใบอื่นด้วยนะครับผม เวลาเราเจอ Plant นะเวลาเจอ Plant เนี่ยสังเกตว่าถ้า Plant ไม่ใส่เกราะนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยถ้าเกิดการ์ดแล้วจั่วขึ้นมาเนี่ยมีสี่ใบนี้หรือว่าอาจจะเป็น Nutcrack Nut Throw Nutcrack ฮีโร่เนี่ยนะครับก็คือใส่เข้าไปเนี่ย รับปิดด้วยฮีโร่การ์ดศูนย์เนี่ยนะครับถ้าเขาไม่ใส่เกราะเนี่ยก็คือตายแน่นอนนะครับผม นะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะตัวนี้นะครับเอาไว้ละลายแท้งได้อย่างเช่น Plant ยืนหน้านะครับ Reptile หรือว่าดัตนะครับผมเอาไว้ละลายแบบคือเอาไว้ตีอะนะของเดิมผมใช้ปลาฮิวตีไม่ให้เข้าอ่ะเดี๋ยวพาไปดู gameplay แล้วกันนะครับผม ก็ gameplay นะผมพอดี อ่า เปิดให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ผมเล่นไว้แล้วกัน